สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะฮะ มาที่เรื่องราวของท็อปจรณเขาบอกว่าเขาทำใจต้องอยู่กับโรคนี้ตลอดชีวิตพี่
หมอนรองกระดูกค่ะ งานนี้บอกจากใจในการเดิน คนจะ smart หมอนรองกระดูกต้องเรียงดี แต่ด้วยอากัปกิริยาหรือว่าการทำงานส่งผลให้เขาต้องรักษาตัวเองด้วยบทบู๊พระเอกคิวบู๊หนึ่งในนั้นก็ท็อปจรณนี่แหละค่ะ
อืม ใช่
เราไปเจอเรื่องราวนี้เพราะเขาเล่าให้เราฟัง เขาจะอัปเดตเรื่องราวนี้ว่าอย่างไรต้องอยู่กับมันอีกนานแค่ไหนด้วยท็อปจรณเชิญค่ะ
ถามเลยครับท็อป
วันนี้ผมไม่ได้เครียดกับมันแล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งมันมีอาการเราก็เราก็กังวลนิดนึงวันนี้เราอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเริ่มเข้าใจเขามากขึ้นเขาเหมือนมีแฟนอ่ะเออโหยวันแรกทะเลาะกันมากเลยไม่รู้เลยว่าเราไม่รู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอเริ่มเข้าใจขึ้นว่าเอ้ยอันนี้ผมทำได้อันนี้ผมยังทำไม่ได้นะแล้วผมทำยังไงผมถึงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ผมคุยกับนักกายภาพหลายๆคนเขาก็บอกว่าไม่มีไม่มีทางมันเป็นเหมือนรอยแผลเป็นสมมุติว่าต่อให้คุณผ่าตัดนะแล้วคุณรักษามันใช่ปะหมอเย็บอะมันก็ยังเป็นรอยใช่ปะสมมุติถ้าเราไปกดๆอะมันก็จะมีความรู้สึกนิดนึงนิดนึงประมาณนั้นตอนนี้ก็เหมือนกันมันก็จะแบบมีอาการระคายของเส้นประสาทอยู่ผมขยับแขนไม่ได้มันไม่ได้เลยอะกลับขยับได้แล้วแล้วก็เริ่มกลับมาทำกิจกรรมที่เรารักได้ เออผมจากวิ่งไม่ได้เลยอ่ะวิ่งสามสิบเมตรแขนชาอย่างเงี้ยกับวันนี้ผมว่ากลับมาวิ่งห้าโลได้เออเราก็ happy แล้วนึกออกไหมมัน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 ไกลเกินกว่าที่เราคิดละ
ในเรื่องราวของอาการป่วยที่ต้องรักษาดูแลตัวเองก็ว่ากันไปตามนั้น แต่สปิริตความเป็นท็อปจรณพระเอกของเราดีบอกเลยว่า งานใดๆเขาก็สู้
เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
เสมอ่เลยนะครับ จริงๆแล้วโอ้โหโลกนี้คนเป็นกันเยอะนะพี่ โดยเฉพาะคนยุคประมาณอาร์มอะวัยสักสามสิบต้นๆอย่างเงี้ย
สามสิบไม่เกินสามสิบห้าเหมือนมันกำลังบอกกล่าวเรื่องราวว่าที่ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเป็นต้นมาเนี่ยคุณใช้ชีวิตผาดโผนแค่ไหน
เออ
มันจะส่งผลเลย
พี่แต่บางทีนะแค่นั่งเฉยๆอะนั่งนิ่งๆอยู่เป็นออฟฟิศเลยอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงนี่ไงโทรศัพท์ไง
ก็ได้นะ อยู่อย่างนี้คุณผู้ชม
ติดโทรศัพท์ก็มีผลเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกใครบอกตากล้องที่นี่เหมือนกัน
เออ
เขาก้มเก่งไงดูโทรศัพท์เก่งเออส่องเก่งนะดูแลตัวเองนะคะ
<laughs> เออดูแลกัน นะครับ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญคุณผู้ชมครับ
ครับ